สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วนำกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของหน่วย เข้าดำเนินการกำจัดวัชพืชผักตกชวาที่กีดขวางทางน้ำนะคะ ซึ่งมีผลทำให้น้ำในลำคลองสามารถไหลระบายได้ช้าในช่วงน้ำหลากและท่วมขังพืชผลทางการเกษตรของประชาชน และน้ำขังเน่าเสียให้ได้รับความเสียหายวงกว้าง เพื่อเตรียมความพร้อมในการรองรับสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งในคลองท่าลาดณหมู่ที่ 10 ตำบลเกาะขนุน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดตรวจตามมาตรการผ่อนคลาย ลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผล การปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลาย การบังคับใช้บางมาตรการ ในการป้องกันระงับยับยั้งโรคโควิด -19 ณ ร้านอาหารในพื้นที่อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ